สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่เมียว
สวัสดีค่ะ น้องนัทอ่ะ
ครับผม
วันนี้
วันนี้เรานะครับเต็นท์กฤษดากู๊ดคาร์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมาแนะนำรถ
ค่ะ
present รถ
อือหือ
ขายรถหลักๆ คืออยากมาขายรถครับ
เขาเรียกว่ารถอะไร
อ่าวันนี้ก็จะเป็นรถ อ่าครอบครัวแล้วกันเชฟโรเลต
อืม ค่ะเชฟโรเลต
สปรินต์
สปรินต์ปี สองพันสิบสี่เหมือนกัน
ปีเดียวกัน
อันนี้เครื่องพันห้า
พันห้าเครดิตดีประวัติดีนะครับ คุณฟรีดาวน์ได้
ค่ะ ใช่
นะครับ ถึงไม่ได้เราก็จะทำให้ได้ครับคุณเตรียมเอกสารมาละกันกับเงินจอง
ถูกต้อง
ห้าพัน บาท
ค่ะ
นะครับ เข้าเรื่องที่คันนี้หน่อยนะครับ อันนี้ย้ำนะครับ ไมล์อยู่ เก้าหมื่น โลเก้าหมื่น
ค่ะ
โลเท่านั้น
อ่ะฮะ
คันนี้ก็ไม่ได้ติดแก๊สอะไร
ตัว แอล ที แซด
ใช่ LTZ
อืมอันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะคะ ถ้าลูกค้ากลัว
คันนี้ไม่ติดแก๊ส
กลัวแก๊สก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
การผ่อน rate เหมือนกันนะคะ ผ่อน หกพัน เท่ากัน
ใช่
นะคะ ต่อเดือนเท่านั้นไปเดี๋ยวเราไปดู body รอบๆของสปรินต์กันหน่อย
ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือไฟหน้า เอช สี่ Halogen นะครับ สปอตไลท์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่ารถที่ราคาประมาณนี้ ออปชั่นจะไม่ค่อยหนีกันมากนะครับ
ค่ะ
ไม่ถึงกับหนีโดดกันมากเท่าไหร่ ออปชั่นส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน เพราะว่ารถพวกนี้จุดเด่นที่เขาทำมาเพื่อขายอ่ะ
จ้ะ
ก็คือ สามแถว เจ็ดที่นั่งนะ นั่งสบายเครื่องยนต์เล็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือจุดประสงค์ที่มันกำเนิดรถประเภทนี้ขึ้นมา
อือหือ
นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะ
ค่ะ
สีดำล้อเหมือนกันเลย ออปชั่นแทบจะเหมือนกันล้อ สิบห้า เหมือนกันเป๊ะๆ
ค่ะ
คันนี้ยางปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะ
จ้ะ
ตัวนี้จะเป็นออโต้ หก speed นะครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวนี้เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์นับเป็น speed กันหมดแล้ว
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องนับเป็น speed เพราะว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เป็นเกียร์ระบบที่เป็น ซี วี ที กันเยอะ ซี วีที
ค่ะ
คือข้อดีคือเปลี่ยนเกียร์นิ่ม นะครับ
อืม
อ่าไม่ไม่ค่อยจะน่ารำคาญเท่าไหร่ นะครับ service ง่าย
ค่ะ
นะครับ
โอ้โห กลิ่นใหม่ยังอยู่เลย
กลิ่นใหม่ยังอยู่ คันนี้ก็ไมล์เก้าหมื่นโล
อืม ค่ะ
นะครับ แอร์เนี่ยเขาจะเป่าตรงที่ที่นั่งเลยเป่าตรงที่นั่งของแต่แต่ละคนเลยนะครับ
นี่ ด้านบนนี่ อีกที ค่ะจริงๆอืม
มาเหมือนกันหัวน็อตไม่ขยับ แต่พอดีเชฟเนี่ยหัวหัวน็อตจะเป็นแบบอ่ารูปดาวแล้วอะหกแฉกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะ ขันง่าย
อ่า การันตีเหมือนกันนะ
นะ
บริษัทกฤษดากู๊ดคาร์การันตีเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้
ครับ ครับ
นะคะ รถไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอน
เหมือนเดิม
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูภายใน
อ่ะ มาเรามาดูภายในกันดีกว่าครับ
หาแต่เรื่องอย่างอ่า
คันนี้ก็อย่างที่แจ้งนะครับ คันนี้คือเชฟโรเลตเขาจะเป็นสไตล์รถยุโรป
ค่ะ
จะเน้นความที่เป็นความเดิม
ค่ะ อ่า
อ่า ถ้าไหนเป็นทันสมัยหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ย อย่างคอนโซลเขาเล่นเส้นสายลายอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นของเขาไป
อืม อืม
แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยแต่งอะไรเพิ่ม จะไม่ค่อยหวือหวาเหมือนสไตล์รถที่เป็น
อืม
รถซูซูกิหรือว่ารถญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อ่า วิทยุเดิม ซี ดี หนึ่งแผ่นนะครับ ยู เอส บี แต่ว่าก็ connect โทรศัพท์ได้นะครับ อ่า ถึงมันจะดูคลาสสิกขนาดนี้เนาะ สวิตช์แอร์หลังนะครับ เปิดปิดได้นะครับผม พัดลมสี่ระดับนะครับ อากาศดูดเข้าออกเนาะ ระบายอากาศ ช่อง power outlet หนึ่งช่องในด้านหน้านะครับผมสาย เอ ยู เอ็กซ์ อะไรพวกนี้เสียบได้ พวงมาลัยยังไม่มี multifunction ถึงตัวตัวนี้ตัวท็อปนะครับ แจ้งก่อนแต่ก็ยังไม่มี multifunction นะครับผมกระจกไฟฟ้า สี่ บาน อันนี้ของกระจุกกระจิกเขามีอยู่แล้วเนาะ
อืม ความสะอาดความเลี่ยมเนี่ยกิฟมาก ดูจากเบาะ
ครับ
น้องโอ๊ตซูมเบาะนิดนึงเห็นไหมเบาะทุกอย่างใหม่และแอร์เนี่ยโอ้โหเย็นมากเป่าเห็นเปล่าเวลาเรานั่งเนี่ยเป็น
ไม่ สะอาดจริงใช่
ไม่ต้องแย่งกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคันนี้คุณได้ไปคุณขายต่อยังไงก็คุ้มคุณไม่ขาดทุนแน่นอน
ครับ
มีล็อกล็อกเด็กด้วยเนาะเนี่ยคุณจะได้ล็อกเด็กอีกถ้าสมมุติว่าเด็กอยู่ข้างในคุณอยู่ข้างนอกกลัวว่าเด็กจะเปิดประตูออกมาไหมอันตรายไม่ต้องห่วงรถแค่สามแสนนี่ก็มีค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ ตัวล็อกเด็กคุณไม่ต้องห่วงเลยเนาะ
ใช่ครับ มาเรามาดูเครื่องกันซะหน่อย
<laughs> ไป เดี๋ยวดูเครื่องดูเครื่อง
เรามาดูเครื่องกันสักนิดนึง ในส่วนของห้องเครื่องก็เหมือนเดิมครับ เลอะเหมือนเดิมนะ เพราะเรายังไม่ได้ทำความสะอาด
ค่ะ
นะครับอ่ะเหมือนเดิมครับน็อตนะ ฝากระโปรงไม่ถอดไม่คลายนะครับ
ค่ะ
สีห้องเครื่องก็จะเป็นสีด้านนะครับ ถ้าสีเงาเนี่ยไม่ใช่แล้วทำมาใหม่เนาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีไม่ติดแก๊สนะครับผม
ค่ะ
ก็มีเลอะบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้เดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะครับผม
ที่นี่
นะครับ
สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะโอเคขอบพระคุณมากค่ะ
ดันทุกเคส นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ